สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับวันนี้กาก้าพารวยก็มาพร้อมกับเหรียญที่ระลึกนะครับทั้งสามเหรียญสามรุ่นนี้นะครับว่า วันนี้จะเป็นยังไงนะครับก็ฝากทุกๆท่านนะครับติดตามรับชม คลิปนี้ไปพร้อมๆกับกาก้าพารวยนะครับเอาข้อมูลของเหรียญที่ระลึกชนิดราคายี่สิบบาทนะครับซึ่งมีความสวยงาม ที่แตกต่างกันนะครับแต่ละเหรียญแต่ละรุ่นนั้นถือได้ว่ามีความสวยงามควรค่าแก่การสะสมนะครับวันนี้จะเป็นยังไงเราไปรับชมกันได้ในคลิปนะครับ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกคิวโปนิเกิลชนิดราคายี่สิบบาทนะครับเหรียญแรกนะครับตรงกลางนะครับ เหรียญแรกนี้นะครับเป็นเหรียญ เจ็ดสิบห้าปีกระทรวงพาณิชย์นะครับที่ พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาหลายๆท่านอาจจะมีเก็บสะสมนะครับในกระเป๋านะครับหรือว่าหลายๆท่านนั้นก็อาจจะมีเป็นชุดเลยทีเดียวนะครับของเหรียญที่ระลึกนะครับส่วนวันนี้นะครับเหรียญกระทรวงพาณิชย์นะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว ข้อมูลนะครับกาก้าจะไม่พูดถึงรายละเอียดมากนักนะครับก็จะไปที่ยอดการผลิตและก็ การประเมินเหรียญ ยู เอ็น ซี เลยนะครับ ซึ่งเหรียญที่ระลึกนี้นะครับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนี้ ประธานด้านหน้าก็จะเป็นรัชกาลที่หกนะครับ รัชกาลที่หกและรัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญเหรียญนี้นะครับผลิตออกมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับขนาดนั้นถือได้ว่าใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับวัดจากขอบนี้มาถึงขอบนี้นะครับ มีความโตถึง สามสิบสอง มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับน้ำหนักนั้นก็ถือได้ว่าหนักนะครับเพราะว่าเหรียญค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับน้ำหนักถึง สิบห้า กรัมเลยทีเดียวนะครับ ส่วนยอดการผลิตนั้น ก็ถือได้ว่ายอดการผลิตของเหรียญที่ระลึกแต่ละรุ่นนะครับแต่ละรุ่นแต่ละปีพศนะครับค่อนข้างที่จะน้อยนะครับอ่าก็น้อยมากเลยทีเดียวนะครับน้อยท่านที่จะเก็บสะสมนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นนักสะสมมือโปรนะครับ <laughs> อ่าเป็นนักสะสมนั่นเองนะครับที่มีการเก็บสะสมเหรียญ ชนิด เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก นะครับคิวโปนิเกิลนั่นเองนะครับยอดการผลิตนะครับผลิตออกมา หนึ่งล้านสองแสนสิบเอ็ด เหรียญนะครับของเหรียญตัวนี้นะครับ อ่าเหรียญเหรียญนี้นั่นเองนะครับผลิตออกมาถือว่าน้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับ มีความสวยงามนะครับ โดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลวดลายด้านหน้านะครับ มีความสวยงามมากนะครับ วงขอบนั้นเป็นเฟืองนะครับ วงขอบเป็นเฟือง ส่วนด้านหลังนะครับ ก็ถือได้ว่าลวดลายนั้นมีความชัดเจนนะครับ ก็จะระบุว่า เจ็ดสิบห้า ปีกระทรวงพาณิชย์นะครับ ชนิดราคา ยี่สิบ บาทประเทศไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ นี่ก็คือเหรียญ รุ่นนี้นะครับ มีความสวยงามมากนะครับ และก็ ควรค่าแก่การสะสมเลยทีเดียวนะครับ เราไปเหรียญต่อไปนะครับอ๋อลืมไปนะครับ ลืมไปนะครับ เหรียญ เหรียญนี้นะครับ รุ่นนี้อ่า มีราคาการประเมิน ยู เอ็น ซี นะครับ เหรียญ ยู เอ็น ซี ตัวนี้นะครับ เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็คือเหรียญ ยู เอ็น ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ที่เขาประเมิน เอาไว้นะครับ มีการประเมินราคา ยู เอ็น ซี เอาไว้ถึง แปดสิบ บาทต่อเหรียญนะครับ แปดสิบ บาทต่อเหรียญ แต่เหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับ ก็ราคาก็อาจจะลดหลั่งลงไปนะครับ อ่า ลดต่ำลงไปนะครับ ก็ อ่า หลายๆพื้นที่นะครับ ที่กาก้า อ่า ได้มีข้อมูลนะครับ ในการซื้อขายเหรียญนะครับ เหรียญชนิดราคา ยี่สิบ บาทนี้ก็ราคาก็ยังไม่สูงมากนักนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เฉลี่ยราคาการซื้อขายส่วนใหญ่แล้วนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ยังไม่เกิน สามสิบห้า บาทนะครับ อ่า ซึ่งราคาหน้าเหรียญนั้นก็อยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ แต่ อ่า เหรียญ ยู เอ็น ซี นั้นนะครับ ก็ที่เขาประเมินเอาไว้ก็อยู่ไม่เกิน แปดสิบ บาทนะครับ นี่ก็คือเหรียญกระทรวงพาณิชย์นะครับ เราไปเหรียญถัดไปนะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญชนิดราคา ยี่สิบ บาทเช่นเดียวกันนะครับ อ่า ส่วนราคานั้นก็จะแตกต่างจากเหรียญ เจ็ดสิบห้า ปีนะครับ จะแตกต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญ ห้าสิบ ปีวันทหารผ่านศึกนั่นเองนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ประธานด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าหรือพ่อหลวงของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งถือได้ว่ามีความสวยงามนะครับ มีความสวยงามในเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีความสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ อ่า วงขอบก็เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนด้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นระบุว่าที่ระลึก ห้าสิบ ปีวันทหารผ่านศึกนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ก็ถือได้ว่า สวยงามนะครับ ชนิดราคา ยี่สิบ บาทนะครับ ของ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้นะครับ ปี สี่หนึ่ง นั่นเองยอดการผลิตของเหรียญรุ่นนี้ก็ผลิตออกมาทั้งสิ้นหนึ่งล้านสิบเอ็ดเหรียญนะครับ ราคาที่เขาประเมิน ยู เอ็น ซี นะครับประเมิน ยู เอ็น ซี เอาไว้เหรียญนี้ก็ตกไปหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทอ่าส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ การมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในตลาดนักสะสมโดยทั่วไปนะครับเหรียญที่ผ่านการใช้งานนั้นก็ มีตั้งแต่ ห้าสิบ บาทจนถึง แปดสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับ ส่วน ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับเหรียญนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญที่ระลึกนั่นเองนะครับส่วนเหรียญถัดไปนะครับ เหรียญนี้นะครับ หลายๆท่านก็มีคำถามนะครับกับเหรียญเหรียญนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่สวยงามมากนะครับสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์คิวโปนิเกิลนะครับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกคิวโปนิเกิลนะครับ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ นะครับพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษานะครับ สิบสอง สิงหาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั่นเองนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่สวยงามมากนะครับสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับด้านหลังก็จะระบุอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะครับแปดสิบ พรรษานั่นเอง สิบสอง สิงหานะครับ ชนิดราคา ยี่สิบ บาทนะครับ อ่าส่วนยอดการผลิตนะครับผลิตออกมาถือได้ว่าเยอะกว่าสองเหรียญที่แล้วนะครับเยอะกว่าสองเหรียญที่ผ่านมานะครับอ่าก็ผลิตออกมาทั้งสิ้นหนึ่งล้านห้าแสนเหรียญนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนเหรียญส่วนราคานะครับราคา ยู เอ็น ซี นะครับที่เขาประเมินนะครับประเมินเอาไว้นะครับ ตัวนี้ก็ตกไปยังไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับราคา ยู เอ็น ซี หนึ่งร้อยบาทนะครับส่วนราคาแลกเปลี่ยนกันในตลาดนักสะสมนะครับตัวนี้ก็ถือได้ว่า มีความสวยงามนะครับมีความสวยงามในเหรียญและก็ราคานะครับก็ราคานั้นก็จะแตกต่างกันออกไปเฉลี่ยแล้วนะครับก็ตกไปถึง สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับเฉลี่ยนะครับ อ่าก็ราคาอาจจะสูงต่ำ แตกต่างกันออกไปนะครับก็ขึ้นอยู่กับคนซื้อแล้วก็คนขายนะครับราคาก็จะประมาณนั้นนะครับนี่ก็คือความสวยงามนะครับของเหรียญกษาปณ์คิวโปนิเกิลทั้งสามแบบนี้นะครับที่กาก้าพารวยนั้นเอามาฝากพี่ๆน้องๆนะครับให้ได้รับข้อมูลในราคา ยู เอ็น ซี นะครับแล้วก็ ข้อมูลโดยรวมทั่วไปนะครับการซื้อขายนั้นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับแต่ละรุ่นแต่ละปีพศนั้นก็จะมีราคาการแลกเปลี่ยนนั้นที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็ พี่ๆน้องๆก็ ถ้าจะเก็บสะสมก็สามารถหาได้ในตลาดสะสมนะครับ ตลาดนักสะสมทั่วไปนะครับ ก็มีให้เก็บสะสมเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ เอาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นข้อมูลที่ดีให้กับทุกๆท่านนะครับ ส่วนคลิปหน้านั้น อาจจะมีเหรียญที่มีความสวยงามมากเลยทีเดียวกับเหรียญที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้กาก้าพารวยก็ขอสวัสดีครับ